เสือสมิง เป็นผีหรือปีศาจชนิดหนึ่งตามความเชื่อของคนในสมัยก่อน ที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ เพื่อหลอกคนทั่วไปให้เข้ามาในป่า จากนั้นก็ฆ่ากิน เรื่องนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง ที่ตั้งใจจะเข้าไปหาของป่า แต่กลับต้องเจอกับบางสิ่งบางอย่างในป่า ที่เขาเรียกมันว่าเสือสมิง จ้องจะเอาชีวิตเขาให้ได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า พงไพร นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอ้ำ ที่ได้ฟังมาจากยายของเขาอีกที ในช่วงที่คุณอ้ำยังเด็กๆ ยายมักจะชอบเล่าเรื่องในอดีตของแกให้ฟัง เพื่อกล่อมให้หลานนอนหลับ จนมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณอ้ำฟังแล้วดูน่าสนใจมาก ยายย้ำกับคุณอ้ำเสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แกเล่าว่าในช่วงที่แกสาวๆ แกอาศัยอยู่ที่ราชบุรี คนในสมัยนั้นเวลาที่ชอบใคร พ่อแม่ก็จะให้มาอยู่ด้วยกัน ไม่ได้มีพิธีอะไรมากมาย ตอนนั้นยายได้พบกับคุณตาช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี แล้วก็ได้ตกลงแต่งงานอยู่กินด้วยกัน ช่วงนั้นทั้งสองคนมีอาชีพเลี้ยงแพะ เทคโนโลยีสมัยนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลย มือถือก็ไม่มี ทำให้กิจวัตรประจำวันคือไปหาตัดต้นกฐินมาให้แพะกิน แล้วก็ทำสวนทำไร่ ตามภาษาคนบ้านนอกทั่วไป บางวันตาก็ชอบเข้าป่าไปล่าสัตว์ เก็บผักผลไม้มาทำอาหาร หรือบางทีก็เอาไปขายในตลาด ซึ่งทุกครั้งที่แกเข้าป่า แกมักจะเข้าช่วงเช้า เพื่อที่จะได้กลับมาก่อนพระอาทิตย์ตก จะเป็นแบบนี้อยู่ในทุกๆวัน จนมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้นยายกำลังตั้งท้องแก่ แล้วตาได้บอกกับยายว่าจะเข้าไปในป่า เพื่อไปหาของมาทำกิน แต่ตาก็มีธุระในหมู่บ้าน แล้วกว่าจะทำธุระเสร็จ เวลาก็ล่วงไปจนเกือบบ่ายสามโมง ซึ่งในสมัยนั้นบ่ายสามก็จะถือว่าเริ่มเย็นแล้ว ยายก็บอกกับตาไปว่าค่อยเข้าป่าพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ตาก็ยังยืนยันว่าจะเข้า เพราะตั้งใจไว้แล้ว แต่จะเข้าไปไม่ลึกมาก พอได้ของแล้วก็จะรีบกลับออกมา จากนั้นตาก็เตรียมอุปกรณ์เข้าป่า ตาเตรียมปืนลูกซองไปหนึ่งกระบอก แล้วก็มีดพกไปหนึ่งเล่ม พร้อมกับกระเป๋าสะพายเดินเข้าไปในป่า ซึ่งหลังจากนั้นกว่าตาจะกลับออกจากป่า ก็เป็นช่วงเช้าของอีกวัน แล้วตาก็ได้เล่าเรื่องที่เจอมาในป่าให้ยายฟัง แกบอกว่าตอนที่แกเดินเข้าไปในป่า ด้วยความที่ชินกับสถานที่เพราะตาก็เข้าป่าค่อนข้างบ่อยเลยไม่ได้ทำตำหนิอะไรที่ต้นไม้ไว้เลย แกเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาของป่าไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะพอแล้ว แกกำลังจะหันหลังกลับ แต่ตอนนี้แกกลับจำไม่ได้ว่าแกเดินมาจากทางไหน แกรู้สึกมึนๆไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนทั้งๆที่แกก็เข้าป่าบ่อย แต่รอบๆกลับไม่คุ้นไม่เหมือนกับที่แกเคยมา ระหว่างที่แกยืนคิดเพื่อจะหาเส้นทางกลับ แกมองไปข้างบน แสงพระอาทิตย์ก็เริ่มน้อยลงคิดว่าน่าจะราวๆหกโมงกว่า ถ้ามัวแต่หาทางกลับแบบนี้ ยังไงก็กลับไม่ทันแน่ๆ แกเลยตัดสินใจนอนในป่าหนึ่งคืน ระหว่างนั้นยังพอมีแสง ตารีบตัดต้นไม้พร้อมกับหากิ่งไม้รอบๆมาขัดเป็นห้างด้านบน ตาเป็นคนเข้าป่าบ่อยก็จริง แต่แกจะไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องผีป่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้มากนัก ระหว่างที่แกเดินขึ้นเดินลงเพื่อขัดห้างอยู่นั้น แกก็ลงมาฉี่ใต้ต้นไม้ ซึ่งถ้าใครเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าบ่อยๆ โบราณเขาจะค่อนข้างถือห้ามฉี่ในป่าเด็ดขาด แต่ตาก็ไม่สนใจ ตาขึ้นขึ้นลงลงอยู่หลายรอบจนขัดห้างเสร็จ ช่วงนั้นพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วแต่ยังพอมีแสงสว่างจากพระจันทร์พอให้มองเห็น แกรู้สึกว่ายังพอมีเวลาเหลือ เลยเดินลงไปหาของป่าต่อใกล้ๆละแวกนั้นเพราะอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรทำ แกหาไปได้พักใหญ่ เวลาผ่านไปจนเกือบสามทุ่มเริ่มคิดว่าน่าจะพอแล้ว แกก็ปีนขึ้นไปบนห้างเพื่อจะเข้านอนแล้วรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า ตอนนั้นตาบอกว่า พอแกขึ้นไปนั่งบนห้าง ตัวห้างกลับอยู่เตี้ยเกินไป ด้วยความที่แกน่าจะรีบและก็เวลาที่จำกัด ลักษณะห้างจะอยู่ห่างจากพื้นแค่สามเมตร ซึ่งถ้ามีสัตว์อะไรที่พอกระโดดได้ ก็น่าจะกระโดดขึ้นมาได้ไม่ยาก ตานั่งไปได้สักพัก แกเริ่มคิดเป็นห่วงยาย เพราะยายก็อยู่บ้านคนเดียวและแกก็ท้องแก่มาก กลัวว่าถ้ามีอะไรคงจะหาคนช่วยไม่ได้ เพราะคนแถวนั้นจะปลูกบ้านในที่ของตัวเอง ซึ่งแต่ละหลังจะห่างกันมากราวๆเกือบหนึ่งกิโล ระหว่างที่ตากำลังนึกถึงยายอยู่นั้น แกก็ได้รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ทุกครั้งที่แกเข้าป่าไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน จะมีเสียงนกเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยในป่าร้องเต็มไปหมด รวมถึงเสียงใบไม้ที่ถูกลมพัด แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเงียบไปหมด ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ใบหญ้า จนทำให้แกได้ยินเสียงหายใจของตัวเองชัดมาก เวลาค่อยๆผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน ตอนนั้นก็มีลักษณะเหมือนสัตว์อะไรบางอย่างเดินเหยียบใบไม้ ค่อยๆเข้ามาใกล้ตาขึ้นเรื่อยๆ พอมาถึงจุดที่ตาอยู่ ก็มีเสียงตะโกนเรียก ตา ตา ตาก้มลงไปมองตามเสียงก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะเป็นหญิงวัยกลางคน ซึ่งตาก็ไม่รู้จัก เธอพูดกับตาว่าเมียให้มาตามเมียจะคลอดแล้ว ตาก็สงสัยว่าเธอเป็นใคร แล้วรู้ได้ไงว่าเมียแกท้องใกล้คลอด เลยถามกลับไปว่าเมียของใคร ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเมียเองนั่นแหละ กำลังจะคลอดแล้วให้รีบกลับบ้าน ซึ่งเธอคนนั้นก็ได้พูดชื่อของยายออกมา ตาเลยคิดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านข้างๆมาตาม เลยตอบไปว่าเออ กำลังลงไป ตาจะมีพระติดตัวอยู่ชุดหนึ่ง ที่ผูกติดกับเอวของแกไว้ตลอดเวลา ระหว่างที่แกกำลังจะปีนลงจากห้าง แกรู้สึกว่าแกร้อนๆที่เอวมากตรงจุดที่ห้อยพระ แกเลยเอามือเข้าไปจับ แล้วตอนนั้นเอง อยู่ๆผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างก็วิ่งเข้าไปในป่าทันที ตาเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากแกรีบปีนกลับขึ้นห้างเหมือนเดิมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ แกหยิบปืนใส่กระสุน เตรียมมีดมาวางไว้ข้างๆตัว แล้วผ่านไปไม่นานก็ได้ยินเสียงคนเดินมาหาอีกครั้ง แต่รอบนี้เป็นลักษณะของยาย ในใจตาก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่คนแน่ๆเพราะยายไม่มีทางจะเดินเข้าป่ามาคนเดียว ยายตะโกนถามตาไปว่า เมื่อกี้ให้คนมาตามทำไมไม่รีบกลับ ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้ ตาตอบไปว่ากูไม่คุย กูไม่ลง ถ้าจะคุยก็ตะโกนคุยกันตรงนี้ แล้วยายก็บอกว่าไม่ได้ ต้องลงมาคุยกัน แต่ตาก็ยังยืนยันว่าไม่คุย สักพักยายที่อยู่ข้างล่างก็ทำท่าทางเหมือนปวดท้อง แกร้องโอดโอยพูดว่าจะคลอดแล้ว พร้อมกับกวักมือเรียกตาให้ลงไป ตาพยายามจ้องมองไปที่หน้ายายเห็นความผิดปกติบางอย่าง ดวงตาของยายตอนนี้กลับสะท้อนแสงดวงจันทร์ออกมาเป็นสีเขียวๆแกเลยตะโกนบอกไปว่า กูไม่ลง มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงไม่กลับ กูจะยิงมึงให้ตายตรงนี้ แกยกปืนขึ้นมาจ่อที่หน้ายายแล้วยายก็รีบวิ่งเข้าไปในป่าทันที ตาคิดว่าสิ่งที่แกเจอน่าจะไม่ใช่วิญญาณปกติแน่ๆ รอบหน้ามันคงมาไม่ดี ตาพยายามทำตัวให้พร้อมที่สุด จนเวลาผ่านไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างวิ่งตรงมา ตอนนี้สิ่งที่เห็นยังคงเป็นร่างยายเหมือนเดิม แล้วก็ยังคงตะโกนเรียกให้ตาลงมาจากห้าง ตาเอาปืนจ่อไปแล้วไล่ยายออก แต่ยายก็ยังตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้น ตอนนี้แกกำลังคิดอยู่ว่าจะยิงเลยไหม เพราะยังไงสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ไม่ใช่ยายแน่ๆ ตาถามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอีกรอบ มึงจะไปหรือไม่ไป จังหวะที่ร่างของยายกำลังอ้าปากจะพูดคำว่าไม่ ตาก็เหนียวไกยิงปืนแสกไปที่กลางหน้าผากทันที ตอนนี้ร่างของยายล้มลงไปกับพื้น ตาก็คิดว่ามันน่าจะตายแล้วกำลังจะลงไปดู แต่คิดไปคิดมาก็ไม่กล้าเพราะไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวกันแน่ และกระสุนแกก็ไม่ได้มีเยอะมาก จังหวะนั้นเองยายที่นอนอยู่ที่พื้นก็ลุกขึ้นทำท่าคลานแล้วค่อยๆลากตัวเองเข้าไปในป่า คืนนั้นตาไม่ได้นอนทั้งคืน นั่งรออยู่บนห้างจนพระอาทิตย์ขึ้น พอเห็นว่ารอบๆเริ่มสว่างเสียงนกเสียงใบไม้เสียงสัตว์ต่างๆเริ่มกลับมาตามปกติ ตาเดินลงไปตรงจุดที่ยิงยายเมื่อคืน เห็นเป็นรอยเลือดลากยาวๆเป็นเส้นทาง แกก็ค่อยเดินตามไปเรื่อยๆจนเจอกับเนินดินอยู่ไม่ไกลมากนัก แล้วรอยนั้นก็หายไปด้านหลังเนินดิน ตาค่อยๆชะเง้อไปมองแกถึงกับตกใจ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่แกได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า เสือสมิง ลักษณะที่แกเห็นคือเสือตัวใหญ่นอนอยู่ด้านหลังเนิน แต่ความแปลกคือท่อนล่างเป็นเสือ ส่วนท่อนบนเป็นรูปร่างของยาย ด้วยความที่ตายังพอมีความรู้เรื่องวิชาอาคมมาบ้าง แกได้เอามีดที่พกมากรีดไปที่หนังของเสือ แล้วลอกออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆตาบอกว่าพอดึงหนังมันออกมา ท่อนบนที่เป็นหน้าของยายก็กลับกลายเป็นเสือทั้งตัว มีแค่บางส่วนที่ยังเป็นผิวหนังของมนุษย์ ซึ่งยายได้เล่าให้ฟังทีหลังว่าเสือสมิงเป็นเสือที่กินคนไปเยอะมากๆจนทำให้มันมีฤทธิ์สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ เพื่อหลอกล่อให้คนนั้นมาหามัน แล้วฆ่าได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ตาลอกหนังเสือเสร็จ ก็เอาหนังเสือใส่กระเป๋าและเดินทางกลับบ้าน พอยายเห็นยายก็รีบเข้ามากอดตาทันทีด้วยความเป็นห่วง แล้วก็บอกตาว่าเมื่อคืนทำไมตาไม่เข้าบ้าน เห็นตาเดินไปเดินมารอบๆบ้าน บางทีก็เดินมาที่ใต้ถุนบ้านแล้วก็ตรงไปในป่า แล้วก็เข้าๆออกๆอยู่แบบนั้นทั้งคืน ยายก็รู้สึกแปลกเลยไม่กล้าเปิดประตูให้ พอตาได้ยินแบบนั้นตาก็บอกว่าเมื่อคืนอยู่ในป่าทั้งคืนเลย ไม่ได้เข้ามาที่บ้าน ก่อนที่ตาจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟัง ตอนนั้นตาคิดว่าเสือสมิงมันทำอะไรตาไม่ได้ คงคิดจะเอายายไปแทน จากนั้นตาก็ขึ้นไปข้างบนบ้าน ภายในห้องนอนของตาจะมีกรุอันนึงสำหรับเก็บพวกของขลัง รวมถึงหนังสือเล่มเล็กๆที่ตามักจะเขียนคาถาอาคมลงไปในนั้น ตาหยิบหนังเสือจากกระเป๋าขึ้นมาท่องมนต์สะกด แล้วก็เอาเชือกสีแดงม้วนไปที่หนังของเสือ ทำเป็นรูปทรงตะกรุดแล้ววางไว้ที่กรุ ตาเริ่มคิดถึงสิ่งที่ยายเจอ ว่ายายเจอเป็นรูปร่างของผู้ชาย ก็คิดไปว่าเสือสมิงที่ตาเห็นจะแปลงร่างมาหายาย หรือว่าจะเป็นเสือสมิงคนละตัว เพราะถ้าเป็นคนละตัวแสดงว่ามันมีมากกว่าหนึ่ง ตกเย็นวันนั้น ตาตั้งใจจะไปดูที่ซากของเสือสมิงอีกรอบ ตาได้เตรียมอุปกรณ์ไปมากขึ้นเผื่อจะเจออะไรที่อันตราย พอเดินเข้าไปถึงจุดที่จำได้ว่าเห็นเสือสมิงนอนตาย กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มีร่างเสืออยู่แล้ว แต่มีรอยลากจากจุดที่เสือตาย รอยลากยาวๆเข้าไปในป่าลึก ตาพยายามเดินตามรอยนั้นไปได้สักพักใหญ่ ก็เจอกับถ้ำใหญ่ๆถ้ำหนึ่ง แกค่อยๆเพ่งมองเข้าไปด้านในถ้ำ ก็เห็นเป็นร่างเสือสมิงตัวใหญ่นอนตายอยู่ ลักษณะเป็นสีส้มๆลางๆอยู่ข้างในนั้น ระหว่างที่ตาพยายามจ้องมองก็มีเสียงดังมาจากข้างในถ้ำ เป็นเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาว่า มึงฆ่าแม่กูทำไม ตาตกใจมากคิดว่าเสือตัวนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ และตอนนั้นแกก็ไม่รู้ว่าเสือตัวนั้นมันมีอะไรบ้าง ถ้าเข้าไปก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย ตาเลยเดินกลับไปที่บ้านเพื่อมาเตรียมตัว แกเดินมาหายายแล้วบอกว่าถ้าแกเป็นอะไรไปจะอยู่ดูแลลูกได้ใช่ไหม แล้วก็เล่าเรื่องที่เจอลูกเสือให้ฟัง พร้อมกับบอกยายว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปในป่าเพื่อจัดการลูกเสืออีกรอบ เพราะถ้าไม่จัดการวันนี้ ไม่ช้าก็เร็วมันต้องกลับมาทำร้ายตาและคนในครอบครัวแน่ๆ เพราะตาได้ฆ่าแม่ของมันไปแล้ว ถ้าเกิดปล่อยให้มันโตแล้วได้กินคนมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงมันก็คงต้องกลับมา ตาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอให้เพื่อนของแกมาอยู่ที่บ้านกับยายเผื่อมีอะไรฉุกเฉินให้ยายช่วย พอถึงวันถัดไปตาก็เรียกเพื่อนมา แกเตรียมของเข้าป่าเรียบร้อย ตกเย็นของวันนั้นแกเดินตรงไปยังถ้ำที่เจอเสือสมิง พร้อมกับกราดยิงปืนใส่เข้าไปในความมืดไม่ยั้ง ซึ่งแกก็ไม่รู้ว่าจะโดนไหม แต่ยิงเข้าไปหลายนัดยังไงก็คงต้องมีสักนัดที่โดน พอกระสุนหมด เสียงด้านในก็เงียบไม่มีอะไรตอบกลับมา แกค่อยๆเดินเข้าไปในถ้ำ ก็เจอกับลูกเสือจริงๆและก็มีศพแม่ของมันอยู่ข้างๆลูกเสือมีทั้งหมดสองตัว กระสุนของตาโดนไปที่หัวเสือเต็มๆทำให้ลูกเสือทั้งสองตายสนิท ตาได้เอามีดกรีดหนังของเสือทั้งสองตัวมาแล้วก็เดินทางกลับบ้าน แกเอาหนังเสืออีกสองตัวมาทำเป็นตะกรุดเหมือนกัน แล้วผูกติดกันไว้เป็นม้วนสามอัน พร้อมท่องคาถากำกับ แล้วเขียนคาถาหนึ่งไว้ในกระดาษพร้อมกับตัวอักษรสีแดงว่าเสือ ตาได้กำชับยายว่าถ้าแกตายไปห้ามใครหยิบหนังสือคาถาเล่มนี้มาอ่านเด็ดขาด โดยเฉพาะหน้าที่เป็นคำว่าเสือ ยายก็รับปากตั้งแต่นั้นมาจนตาเสียไปตอนนั้นยายอายุหกสิบกว่า พอยายเล่าเรื่องนี้จบ แกก็บอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องของตาก็ลองไปรื้อดู ของแกทั้งหมดจะอยู่ในห้องพระข้างในขัน คุณอ้ำได้ยินแบบนั้นด้วยความที่เป็นเด็กก็อยากรู้ เลยเดินเข้าไปหยิบขันออกมา ก็เจอกับหนังสือเล่มเล็กๆที่เขียนคาถาอยู่เต็มไปหมด แล้วข้างๆก็มีตะกรุดที่ม้วนติดกันสามอัน กลิ่นตะกรุดแรงมาก ลักษณะตะกรุดเหมือนจะไม่ใช่ตะกรุดทั่วไป ไม่ได้ทำจากเหล็ก แต่เหมือนเป็นหนังแห้งๆม้วนรวมกันสามม้วน และยังมีขนเส้นเล็กๆรอบๆหนัง ตอนนั้นเขาคิดว่าสิ่งนี้คงเป็นตะกรุดเสือที่ยายเล่าให้ฟัง แต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงห้ามท่องคาถา เขาเลยหยิบหนังสือข้างๆมาเปิด ด้านในก็มีคาถาต่างๆที่ตาเขียนเต็มไปหมด จนเปิดไปถึงหน้าสุดท้าย มีตัวอักษรไทยเขียนคำว่าเสือใหญ่ๆสีแดงๆ แล้วก็มีคาถาเขียนกำกับอยู่ด้านล่าง ด้วยความซนคุณอ้ำเลยเริ่มอ่านคาถานั้น เขาอ่านไปเรื่อยๆจนเกือบจะถึงบรรทัดสุดท้าย แล้วจังหวะนั้นเองยายก็เดินขึ้นมาที่ห้องพระ เพราะเห็นว่าคุณอ้ำหายมานานเกินไป ยายเห็นว่าเขาเปิดหนังสืออยู่ที่หน้าคาถาเสือ แกรีบตะโกนพูดทันที ทำอะไร หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามอ่าน คุณอ้ำเลยถามว่ามันคือคาถาอะไร ทำไมถึงท่องไม่ได้ ยายบอกว่าที่ตาเขียนลงไปมันคือคาถาที่สำหรับปลดปล่อยเสือสมิง ถ้าเสือสมิงหลุดออกมาได้ วิญญาณอาจจะกลับเข้ามาทำร้ายครอบครัวเรา เพราะขนาดคนปกติ ตายไปวิญญาณยังคงโกรธแค้น แล้วนี่ยิ่งเป็นเสือสมิง ถ้าปลดปล่อยมาก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณอ้ำได้ยินแบบนั้นแล้วเอาหนังสือกลับไปไว้ที่เดิม แล้วก็ออกไปเดินเล่นกับเพื่อนข้างนอก เวลาผ่านไปสองวัน คุณอ้ำกำลังเล่นสนุกอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งตอนนั้นยายไม่อยู่ แกออกไปทำธุระข้างนอก เขาเห็นเป็นแสงสีเขียวสามดวง ลอยออกมาจากข้างในบ้าน ฝั่งที่เป็นห้องพระ ลักษณะเป็นแสงกลมๆลอยวนไปวนมา แล้วก็ค่อยๆลอยหายไปข้างบน ด้วยความสงสัยเขารีบเดินเข้าไปที่ห้องพระ ปรากฏว่าตะกรุดหนังเสือที่ม้วนแล้วผูกด้วยเชือกสีแดงก่อนหน้านี้ ถูกคลายออกทั้งสามแผ่น ตอนนี้เขาเห็นได้ชัดว่าข้างในของเสือมีรอยเป็นมีดกรีดจริงๆ และทำไมอยู่ๆหนังเสือถึงคลายออกมาได้ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่บ้าน เขารีบหยิบหนังเสือทั้งสามแผ่นเดินตรงไปหายาย แล้วบอกยายว่าเขาเห็นอะไรมา ยายก็บอกว่าน่าจะถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้ว ก่อนที่จะให้เขาเอาหนังเสือไปเก็บไว้ที่เดิม เวลาก็ผ่านไปจนคุณอ้ำอายุได้ยี่สิบ ยายได้เอาพระพวงหนึ่งที่มีพระอยู่หลายองค์ยื่นให้กับคุณอ้ำ แล้วบอกว่าพระนี้เป็นของตา ตาสั่งเสียไว้ว่าถ้าคุณอ้ำโตพอ ก็ให้ยายเอาพระนี้มาให้คุณอ้ำเก็บดูแลไว้ ห้ามทำหายเด็ดขาด ตอนนั้นคุณอ้ำก็รับไว้ พระที่เขาได้มาถูกมัดรวมกันไว้พวงใหญ่ มีพระหลายองค์มากๆด้วยความที่เขาอยากรู้ไม่เคยเล่นพระมาก่อน เลยพาเพื่อนไปหาเซียนพระ เพื่อให้เขาช่วยดูให้หน่อยว่าพระแต่ละองค์แท้ไหมแล้วมูลค่าพระเท่าไหร่ พอไปถึงเซียนพระก็ถามเขาก่อนเลยว่า ไอ้หนุ่มเอ็งมีของดีเหรอ คุณอ้ำก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็หยิบพระทั้งพวงมาให้เขาดู ก่อนที่เขาจะพูดถึงพระแต่ละองค์พร้อมกับราคา แล้วคืนพระทั้งพวงให้คุณอ้ำกลับบ้านไป พอถัดมาอีกวัน เซียนพระที่ดูให้คุณอ้ำเมื่อวานก็ขับรถทำหน้าตาตื่นเข้ามาที่บ้าน และเขาก็พยายามขอโทษพร้อมกับยื่นพระสามองค์มาให้ เขาบอกว่าตอนที่ดูพระ เขาได้แอบเอาพระมาเก็บไว้สามองค์ ตอนนั้นคุณอ้ำก็จำไม่ได้ว่ามีพระกี่องค์เลยไม่ได้สนใจ เขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนไม่ได้ทั้งคืนเลย ทั้งตาคุณอ้ำและผู้หญิงหนึ่งคนกับเด็กอีกสองคนมากวนทั้งคืน จนเขาต้องเอาพระมาคืนให้ แล้วบอกว่ากูขอโทษนะ กูคืนให้แล้วนะ หลังจากวันนั้นคุณอ้ำก็เอาพระติดตัวไว้ตลอด จนมีอยู่วันหนึ่งเขานั่งรถไปเล่นกับเพื่อน ขากลับเพื่อนเขามาส่งที่บ้านแล้วก็ขับรถออกไป คุณอ้ำนึกขึ้นได้ว่าเขาลืมพระไว้ที่หน้ารถ เลยโทรบอกเพื่อนให้แวะเอามาให้หน่อย แต่เพื่อนก็บอกว่าไว้ค่อยมาเอาวันหลัง เขาขับรถใกล้จะถึงบ้านแล้ว พอพูดจบยังไม่ทันที่คุณอ้ำจะพูดต่อ สายก็ถูกตัดไป ก่อนที่จะมีอีกสายโทรเข้ามาเป็นสายของกู้ภัย แจ้งว่าเพื่อนของเขาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ซึ่งจากที่เห็นคือสภาพรถเละไปทั้งคัน แต่ตัวคนขับไม่เป็นอะไร กู้ภัยได้เข้าไปดูแล้วบอกว่าแปลกมาก ทั้งๆที่รถคว่ำหลายตลบ แต่พระที่วางอยู่หน้าคอนโซลรถ กลับถูกตั้งอยู่ที่เดิมเหมือนไม่ได้ขยับไปไหน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอ้ำได้เล่าให้ฟัง ตั้งแต่วันนั้นคุณอ้ำก็พกพระติดตัวมาตลอด และเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆอีกเลย ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ